ไง
มิกกี้กับยายไหม
ตอนนี้
ย้อน
เอ้ย แล้วไม่ได้เอาขามาเว้ย ขา
ดูเห็นทางขึ้นเขาด้วย
จริง
อย่าโทรศัพท์หล่นเลยบ่
คนนี่แหละ โอ้ โค้ง
โอ้
โค้งโค้งโค้ง
น้าพัดไม่เคยมาใช่ไหม หนูเคยมาอยู่ครั้งที่หนึ่ง ครั้งเดียวหนูเคยมาครั้งเดียว
เหรอ เลยค่ะครั้งเดียวแล้วชูสองนิ้วอ่ะ อุ้ยนี่แบบ เหมือนไอ้นี่เลย ตอนนี้เรากำลัง
มิกกี้กับ
น้องมิว
มิกกี้
ตอนนี้เรากำลังปีนขึ้นไปบนพระใหญ่นะคะ
ใส่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้ยดังขึ้นไหล
โอ้ยเหนื่อย หายใจก่อน ฮะ บันไดมันสูงมากเลย โอ้ย ไปเลยค่ะ สู้ตายค่ะ มา เหนื่อย มานี่เร็วมานี่ มามิวมานี่มานี่มิว
ไปต้องการแล้ว ทางขึ้นอีกชั้นหนึ่งเลย
นี่นี่ เฮ้ย หอบเลย สองคนหอบเลย เอ้ยหมูอ้วนหอบ
นะคะ นะคะมัน
ไปเราจ้ะ
มีบันไดหลายชั้นมาก เพราะว่ามันขึ้นไม่ถึงมาก
มันขึ้นไม่ถึงมากเลย มันสูงมาก
มันมีหลายชั้นนะนะคะ ยางขึ้นไปชั้นสามแล้วพัดต้องถ่ายบนอากาศสูงๆเลยนะ
ย่าง ย่างเลยเหรอคะ
ใช่ ก็ต้องถ่ายข้างนอกเลยนะ สูงจริงๆมันมีหลายชั้นมากทุกคน กับพ่อหนูกับมิกกี้ กับแม่เรา น้ำพัดไม่เคยมา
ค่ะไม่เคยมาค่ะ โอ้ย
สุดแล้ว
สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่มีบันไดขึ้นอีกปะเนี่ย
ไม่ขึ้นแล้วดิ เหนื่อยแล้ววะ อ่ะ โอ้ยอากาศดีมากเลย
ใครใครต้องใครใคร
อ๋อ โอ้ยอากาศวิว สวยมากเลยค่ะ โอ้ สูงมากเลยลงไปตรงนู้น โอ้พระใหญ่พระใหญ่ เราเจอพญานาคแล้ว
แล้วพี่ชายก็อยู่ทางนี้
เราเจอพญานาคอยู่ข้างล่าง
นี่เขาทำว่าช้าอะไรอยู่
สวยมาก
อุ้ย เชฟเจ้า
พญานาค มาก นี่ค่ะพระใหญ่สวยมาก
ใครต้องยูทูบ เออไม่บอกเจ้าที่ เขาก็มานั่งกินแบบ
สวยมาก แม่ ไม่ลมแรงมาก มิกกี้ลงมา น้องมิว น้องมิวมาถ่ายนู่น
เพื่อนทายแต่แม่
ลมเย็นมากเลยค่ะ
ฝั่งห้ามมีแต่ฝุ่น
ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปดูพญานาคข้างล่างกันค่ะ ลมลมขอเป็นผีกระสือเลย เดี๋ยวเราจะเปิดยางนี่นี่นี่มาถ่ายให้ตรงนี้หน่อย สวยมากเลยค่ะ โอ้โห โอ้ลืมใส่แมส เดี๋ยวตัวเองไปยืนข้างหลังนี่ตัวเองไปยืนข้างหลัง ยืนยืนตรงนู้น เดินดูบันไดด้วยดูบันไดด้วยเดี๋ยวกิ้ง
งั้นถ้าเราไม่ถ่ายข้างล่างใช่ไหมนะคะ
นู่นไปถ่ายพญานาค เราจะไปดูพญานาคกันนะคะ นำโดยมิวนี่ ต้องหาเหรียญเคาะ
แล้วพี่รู้ใส่มันเจ็บนะมันเจ็บมันเจ็บตีนโค้งอ่ะ
<laughs> เจ็บ เจ็บตีนเลย
ดูทางอยู่ ทางนี้ ทางนี้ก็ลำบากนะ
บ่นไปด้วย เดินไปด้วย แล้วก็บ่นไปด้วย
จะถ่ายรูปด้วยเด็ก
ก็ถ่ายรูป
ทางมันยาก ทางมันยากเกิน
ทางมันยากเกินบ่ อุ้ยย้อนแสง
มันมองไม่เห็น
อ้าวแม่นไหม ไม่ลงเฮ้ย
มาตาคอยตาคอย พระเจ้าบ่เลิกแล้วคอยเด้อ
เอา
มาย้อน
เอ้ย ลง